สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อนุฤทธิ์ ศรีกุมขำกับรายการ JC Phoenix การเกษตรออนทัวร์นะครับ โอ้ตอนนี้หนักเลยนะครับส่วนของน้องจูของผู้ใหญ่ป้อที่เราเคยมาถ่ายทำกันไว้สวยๆนะครับตอนนี้ก็จะมีน้ำดันขึ้นมาทางฝั่งคลองนะครับก็เลยทำให้ มีอาการทั้งใบทิ้งใบเหลืองเนี่ยอยู่ประมาณ 20% เหมือนกัน นะครับก็เลยมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นต้นนะครับฟื้นต้นก็คืออาจจะต้อง ตอนนี้มีใบต้นที่ทิ้งใบหมดเลย นะครับถ้าทิ้งใบหมดเลยแต่เมื่อกี้ลองจับก้านแล้วยังพอเหนียวเหนียวอยู่ นะครับเราก็จะใช้ JC Agro 1ในการฉีดพ่นเพื่อกระตุ้นใบใหม่แล้วก็ทางรากเนี่ยถ้าเป็นน้ำท่วมตัว J&C 633 ก็จะเก่งนะครับอาจจะใช้ประมาณ ต้นเล็กนี้ก็ประมาณสักครึ่งโลได้นะถ้าจะทำนะครับต้นไหนนะ ครึ่งโลก็หิว แต่ฝั่งนี้ไม่เป็นเนาะมาลงคลองเนาะ โอ้เนี่ยใบยังไหลอยู่เลยอะ <laughs> ใบยังไม่เป็นไรเลยใบ แต่ฝั่งนู้นหนักเลยครับ น้ำมาด้านนี้ นะครับ ต้องรีบทำเหมือนกันเพราะว่าเวลาอาการมันไม่ดีเนี่ยมันกินทางดินไม่ได้นะครับเราก็ต้องฉีดพ่นทางใบช่วย ปกติเราอาจจะ7วัน10วันแต่เนี้ยอาทิตย์หนึ่งอาจจะต้องสักสองครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าได้ฮอร์โมนที่มันครบๆหน่อยมันก็จะประคองให้อยู่ได้ เนี่ยโซนนี้ยังไม่เป็นไรนะครับ เมื่อกี้ทิ้งหมดเลยครับทิ้งหมดเลยแต่ก้านอย่างเหนียวๆก็ลองยื้อกันดูก่อน ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เจอภาวะน้ำท่วมในลักษณะแบบนี้ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับโทรมาพูดคุยกันก่อนได้แล้วก็พยายามจะหาวิธีในการฟื้นต้นประคองให้มันอยู่ได้ไปก่อนเพราะว่าต้นเนี่ยอันนี้1ปีก็เสียดายนะครับกว่าจะได้ชุดขนาดนี้ ก็สามารถโทรปรึกษาพูดคุยกับอาจารย์อนุฤทธิ์ได้ครับ 088-280-8528 นะครับ เนี่ยชุดนี้ที่เคยมาถ่ายทำกันกำลังสวยเลย น้องชูครับชุดนี้อายุเท่าไหร่นะ
ปีกับอีก2 เดือน
ปีกับอีก2เดือนก็14เดือนเนาะ เนี่ยครับชุดนี้ แต่ต้นที่มันสมบูรณ์มันก็ยังประคองอยู่เนาะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ยังไหลอยู่แต่มีอมเหลืองบ้างครับปกตินะครับ ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้มีอมเหลืองนี่ปกติเลยหลายๆส่วน
ดินนี่ไม่เคยแห้ง
เนี่ยกินทางดินไม่ได้แน่นอนครับถ้าแฉะขนาดนี้ แล้วก็ฝนตกตลอดการคายน้ำก็จะไม่มีการสังเคราะห์แสงก็จะไม่มี เพราะนั้นนี่ฮอร์โมนก็เลยต้องเลือกตัวที่สามารถดูดซึมได้เลยแล้วก็ดูดซึมได้เร็ว สูตรหนึ่งอะพี่15 นาทีมันเข้าแล้วแล้วมันมีครบหน่อย นะครับอย่างน้อยก็ประคองไปก่อนพี่ช่วงฝนน่าจะอีกประมาณสักเดือนนึงเนี่ย แต่ปีนี้น้ำเยอะ <laughs> ปีนี้น้ำเยอะจริงๆ แต่แมลงก็ไม่เท่าไหร่นะ แมลงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ชุดนี้ตอนนั้นที่เรามาถ่ายทำกัน14 เดือนครับต้นโคนก็ใหญ่ ใหญ่ใช้ได้ ยังว่าอยู่ว่าแรงๆเดี๋ยวว่าจะว่ามาช่วยจัดทรงอยู่ <laughs> เดี๋ยวแรงๆจะมาจัดทรงหน่อยเพราะตอนนี้มันเริ่มตั้งแล้ว เดี๋ยวดูสักรอบพฤศจิกาเนาะถ้ามันแห้งหน่อยก็เดี๋ยวมาแต่งทรงกัน แต่งทรงเหมือนต้น2 ปีอันนั้นกำลังสวยเลยเนาะ แต่โชคดีต้น2 ปีไม่เป็นไร
ยืนเนิน
<laughs> เนี่ย อมเหลืองอย่างนี้เลยครับ อันนี้เหลืองชัดเจนที่เกิดจากการน้ำแฉะ